ครับ
วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์นะคะน้องจู
โอเค
น้องจูได้รถคันใหม่ ป้ายแดงเลยเย้ เย้เร็วดีใจดีใจเร็ว
ดีใจไหมมีดีใจไหม
โอ้ยวันนี้พ่อจ๋าได้เลิกงามยามดี จูดีใจแล้วลูก
ดีใจบ่ล่ะมีดีใจบ่
จูดีใจมาก อัน
โอ้ย
เกือบโดนขาหลังพิฆาตจู เกือบโดนขาหลังพิฆาตจูเหรอลูก รถจูไงลูก แม่วาสงสัยแม่วาสงสัยแม่วาจับดูก่อนโอ้โอ้โอ้กัดมือ มันกัดมือไหมแบงค์ ให้วาดูหน่อยวาสนใจ จูก็ยังโอ้โอ้โอ้อย่าเข้ามานะจูบอก อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีทำท่าใส่รถด้วย
ย่านล็อก เอามีเหรียญ
ให้มีจับให้มีดูหน่อย
อาจารย์มีจับบ้าง
โอ้
มันบ่เป็นหยัง
มันไม่กัดลูก
พี่เลยเยอะ การอัพโหลดครับ
อุ้ยมันไปแล้ว ถอยตั้งหลักก่อนแทนแทนน้องจูมาแล้ว วันนี้ป้าจ๋ามีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์น้องจูเซอร์ไพรส์พ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ ป้าจ๋าขอบคุณก่อน
ครับ ครับ
วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์นะคะน้องจู
โอเค
น้องจูได้รถคันใหม่ ป้ายแดงเลยเย้ เย้เร็วดีใจดีใจเร็ว
ดีใจไหมมีดีใจไหม
โอ้ยวันนี้พ่อจ๋าได้เลิกงามยามดี จูดีใจแล้วลูก
ดีใจบ่ล่ะมีดีใจบ่
จูดีใจมาก อัน โอ้ยจูดีใจ จูพ่อจ๋าพ่อจ๋าออกรถคันใหม่ให้จูเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ยสีอะไรพ่อจ๋าบอกแม่ทายก่อน
สีน้ำเงินครับผม
โอ้ยออกสีน้ำเงินเลยนะคะแม่ ขับเคลื่อนสี่ล้อ มาเร็วจูมาเร็ว
มาเร็วจู
มาดูเร็ว
มาดูกัน
จูมาสัมภาษณ์จูก่อนจูดีใจไหม
กีฬาดีใจพอๆเดี๋ยวเลยนะฮะ
จูดีใจไหมลูก โอ้อะดีใจหน่อย ดีใจหน่อย ดีใจก่อน โอ้ยอันดับแรกก็ต้องขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่าน โอ้ย จูได้รถคันใหม่แล้วป้าจ๋า คันนี้จูขี่ได้ไหมพ่อ
ขี่ได้
จูขี่ได้ด้วยเหรอ ดูหน้าจูด้วย โอ้ยมาดูรถจูเร็วเร็วเร็ว
ไป
ไป ไปไปตามพ่อไปดูรถเร็ว
มาเบิ่งรถได้ไหม
ป้าจ๋าเลี้ยวเข้ามาจอดให้จูดูตรงนี้หน่อย แทนแดน จูหู รถคันใหญ่มาก จู นี่ไงรถของจูลูก จูมาดูก่อน เอาโอ้ โอ้ โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ไงรถของจู
โอ้ยโอ้ย
นี่จูมาดูก่อนนี่
นี่ครับเพื่อนที่รอนี่
นี่มาตรงนี้พ่อดิ
เร็วมา
มาเร็วมาดูเร็ว
มาจูมาเร็ว
โอ้ตื่นเต้นมากเลยรถคันใหม่ ดูหน้าจู โอ้ยอุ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 ้ยรถคันใหม่แล้วพ่อ โอ้โหโอ้โห โอ้โห ป้าจ๋าเอามาให้ดูจูดูใกล้ๆหน่อย มันโอ้โหขับเคลื่อนสี่ล้อเลย
เพื่อนที่รอได้มีนี่
ขับเคลื่อนสี่ล้อเลยโฟวินด้วย
เวลาเสียไปค้นยาอยู่
ดูลูกสาวจะดีใจมาก
โอ้ยเอาไปมือไปกดนี่
เอาหมูมาเร็ว
แมนโมแมนกดนี่ก่อนมือมานี่กดนี่เหรอ
มาเร็ว
ใส่ฟูนะ
นู่นนู่น ถอยมาแล้วป้าจ๋า
ใส่ฟูแล้วใส่ฟูเด้อ ใส่ฟูเด้อใส่ฟูเด้อ
ดูแม่วะ โดนแม่วะดุอีกแล้ว จูมาดูเร็วนี่ไงรถของจูนี่มาดู เร็วเดี๋ยวจะเอาไปให้หนาวลองแล้วนะ
อีหลาเป็นหยังอีหลาบ่ต้องเครียดเลยเพราะมันเป็นรถซื่อๆมันเป็นรถ้
โอ ยดูบ่นให้พ่อ จูจะขี่ได้ยังไงพ่อ
กูสิขี่ได้อยู่ละ
รถมันใหญ่เกินไปดู
โอ้ย
อุตส่าห์พ่ออุตส่าห์ถอยมาใหม่ๆเลยเนี่ยดูมาเร็วมาดูก่อน
มาเร็วนี่มาเร็ว
ขี่ไปโน่นโน่น
แล้วก็นี่ล้านห้าบ่นี่
แม่วายจับดู
จับเบิ้งนี่จับเบิ้งเอา
ให้วายจับดู
โอ้ยโอ้โหไม่ใจรถจริงละ
ให้จูดู รถจูไงลูก แม่วาสงสัยแม่วาสงสัยอะแม่วาจับดูก่อนโอ้โอ้โอ้กัดมือ มันกัดมือแม่แบงค์ ให้วาดูหน่อยวาสนใจ อ่ะจูก็ยังโอ้โอ้โอ้อย่าเข้ามานะจูบอก
ห่วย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  มันแม่นรถซื่อๆละ
อ่ะสนใจทั้งแม่ทั้งลูก
อุ้ย
จูมาดูเร็ว อุ้ย ดูตาจู
เออมอไซค์
อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย
โอ้
ดูสายตา อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีทำท่าใส่รถด้วย ไปทางโน้นนน อุ้ย มาแล้วมาแล้วจู จูมาแล้ว มันมาแล้วจู อุ้ย มันต้องเจอขาหลังพิฆาตจูใช่ไหมลูก แม่ดูมองตามรถ ดูมองตามรถอุ้ยอุ้ย
โอ้ยล่ะบ่ต้องย่านหรอก เอามีเล่นบ่
อ่ะให้มีจับให้มีดูหน่อย
อาจารย์ไม่จับบังก่อนบ่มันบ่เป็นหยัง
โอ้ย มันไม่กัดลูก
ว้าอุ้ย
มันไม่กัด
มันบ่กัดยังมา
ว่าสิดึกทิม
นี่ดึกทิ่มอยู่เพียง
ไม่ว่าจะเคลี้ยงทิ้ง
เนาะ
นี่ให้จูดูก่อน อ่ะจูดู
เอามีเบิ่งมีเบิ่ง
นี่ดูใกล้ๆอ่ะ ดูดีๆดิมันไม่กัดลูก โอ้ยโอ้ย
ปีกนกเหล่าเลยเว้ย
จูมาแล้ว มันไม่กัดนี่มาดูก่อนนี่มันไม่กัดหรอก รถที่ไหนจะกัดคน กินนมก่อน
พี่นั่นนี่เยอะ
พูดให้มันแลนที่ทั้งพูด อย่าใกล้มาใกล้อาณาเขตจูวิ่งเล่นๆอยู่แถวนี้แหละอะ ถอยมา ถอยมาให้จูจับซะดีๆ
หมาใจออฟโรดครับหมาใจออฟโรดว่าไงครับออฟโรดว่าไง โอ้หมาใจครับ หมาใจ หมาใจหมาใจหมาใจครับออฟโรดน้องจอกน้องจอก น้องจอกโอ้โหน้องจอกครั หนองจอกหนองจอกครับโอ้โหไม่ได้ครับโอ้โห
ตั้งหลักก่อน
โอ้
<laughs> พ่อจ๋าอย่าขับเร็วให้ลูกดูช้าๆค่อยๆเหมือนเต่าอ่ะ
Okay.
อุ้ยมันไปแล้ว ถอยตั้งหลักก่อน ขับช้าๆสิพ่อก็ขับเร็วเนาะจูมองไม่ทันเลย
โอ้ย แล้ว
เกือบโดนขาหลังพิฆาตจู เกือบโดนขาหลังพิฆาตจูอะลูก อย่าให้จูวิ่งทันนะอย่าให้จูวิ่งทันนะ ค่อยๆมานี่เร็ว มานี่เร็ว นนนี่มันจะกัดจูพ่อ
กัด
มันไม่กัดลูก
หมีดอก กัดหมีดอกโอ้ยกัดหมีเด็ดขาดเลยเด้มันเป็นของเล่นของหมีของเล่นของหมีเด้ของเล่นของหมีโอ้ยหมีไปบูดหน้าบูดเดี๋ยวพ่อเอาไหนอยู่
ไปแล้ว
พ่อเล่นในหมีเบิ้ง พ่อเล่นในหมีเบิ้งซื่อ
<laughs> ไหนเอามาให้ดูเอามาให้จูดูหน่อย
อาจูเบิ้ง
เอามาดูใกล้ๆหน่อย
นั่งลงนั่งลงไหมนั่งลงเบิ้งกัน นั่งลงเถอะ
<laughs> จะมาให้กำลังใจอีกอะ
โอ้ยมันเล่นได้อยู่หมีเล่นได้เด้เอากินนมไปกินนมมันละ หมีกินนมกันละ โอ้ยมันเล่นได้อยู่ ของหมีเล่น เนาะ คันบริษัทเกียร์โฟนกันไปมันบ่ได้ เห็นไหมเห็นไหม ไม่ใช่สมุนแน่ มันมีคลิปล็อกอ่ะ โอ้ย
<laughs> มานี่เร็วเอามาดูใกล้ๆเร็ว ดูใกล้ๆมาหาจูเร็ว มาหาจูเร็ว มาเร็ว นี่มาดูใกล้ๆนี่มาดูก่อนนี่ ให้จูดูใกล้ๆหน่อย นี่ดูก่อนดูก่อน
เบิ่งก่อนเนี่ย เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
เดี๋ยวให้ดูก่อนให้ดูใกล้ๆก่อน
เบิ่งก่อนเร็ว เบิ่งก่อน เอาเบิ่งนะ เอานะ เบิ่งก่อนเร็ว
จับดูก่อนเร็วจับดู
เดี๋ยวเบิ่งก่อน เบิ่งก่อนนี่ เนี่ย มันเป็นหุ่นยนต์รถบังคับมีโมจากบ่เยอะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงขึ้นหลังมีเลยบุญโอ้ยโอ้ย แรงขึ้นหลังมีเหรอ แรงขึ้นหลังมีเลยเนี่ยนี่
มาดูเร็วมาดูก่อน
นี่
มาดูก่อน
อันนี้หัวเอิญอันนี้เอิญแล้วฟอร์ด ฟอร์ดฟอร์ดฟอร์ดเอมิเรตหรือฟอร์ด